อย่าเอา ถ้าเกิดว่าใครไม่เต้นปีนี้นะคะ เราต้องรออีกปีหน้าเลยนะฮะ
เก่งเสริงเก่งเสริงอ่ะน้องน้องจ๋าเดี๋ยวออกไปก่อนโอ้โห โอเคอ้าว ญาติดีซ่า
มาถ่ายรูปกันนะฮะ
แล้วก็เดินเข้ามาข้างในเลยค่ะเดินเข้ามาข้างใน จอยยชีจอยยชี ไปให้เจิงปิดอ่ะ เรียกไปฉีดปีนะ ได้หรือยัง โอเคข้างหลังเลยค่ะไปข้างหลังเลยขอให้ขยับเข้าไปนะคะ
ขยับมานะครับขยับมาลึกๆนะครับ
ขยับเข้าไปสนุกกันต่อข้างในนะคะอย่างที่เราขยับมาตรงนี้
ขยับมาลึกๆเลยนะครับขยับมาเลยนะครับขยับมาเลยนะ
ช่วยยกให้หน่อยช่วยยกให้หน่อย ขยับไปทางนู้นครับขยับไปทางนู้น โอเคขอเชิญเข้ามาข้างในเลยค่ะเรามาสนุกกันต่อข้างในแล้ว
นักร้องนะคะนักร้องนักร้องนะจ๊ะ
เรามีคนเก็บสี่ท่านนะคะโมทนาสาธุนะคะน้องทั้งสี่นะคะที่ช่วยกันนะคะเป็น คนแบกเสรียงพระนะคะหนักแต่ได้บุญเยอะนะคะให้กับคนไทยในฮ่องกงได้ เฉลิมฉลองวันขึ้นปีใหม่ไทยค่ะโอ้โห เอาเพลงมาหรือยังโหรออยู่เนี่ยไหมโห เอาขอเชิญเข้ามาข้างในเร็วนะคะ ขอเชิญขยับกันเข้ามาข้างในสั้นหลินไฟหลอกสั้นไถกี่ห้อง สวัสดีปีใหม่ทุกคนเลยนะคะปีหน้าฟ้าใหม่เรามาเจอกันที่นี่อีกดีไหม เอาไม่เอา เสียงดังอีกนิด คณะกลองยาวเหนื่อยไหม